สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถแกะยางครับ นะครับ กดแกะ เราจะมาดูนะครับ เขาสาธิตการแกะนะครับ
<laughs>
ครับ นี่ครับ เอาไปแกะ แกะโชว์วะ
แกะเลย
เอา
หมดยางแกะแล้วไม่ใช่เหรอ
รีวิวรถแกะยางนะครับ ดูครับ
ยางไม่มีแกะเลยเนี่ย อื่น
ดูนะครับ
โอ้ แข็ง
นะครับ ไม่หนักนะครับ แบบนี้ สนใจสั่งได้นะครับ รถแกะยาง ดูนะครับ ดูนะครับ นี่ โหดโหด
รถไปเลย
ดูนะครับ ใส่ได้สองถัง ดูครับเนี่ย คนแกะ
ติดกล้าวะ
อะไร
ปลาวะวะ
นะครับ นี่ ดูโฉมหน้าคนแกะ ดูครับ
อันนี้จะแตกวะ กล้า แข็งไร
ครับ ง่ายมากครับ แล้วก็
นี่ครับ ขโมยยาง
ครับ ไม่หนักเลยนะครับ
เหลืออีกแถวหนึ่งก่อน ไม่หนักเลยครับ คนถือกล้อง คนถือ
อีกคนเครียดแล้วครับ หนักครับ อีกคนครุเหลือง
เครียด เครียด
เครียด
เครียด เมื่อกี้ถ่ายหรือเปล่า
อีกคนเครียดหนัก ยิ้มนะครับ แน่นอน แน่นอน ครับ วันนี้โหดครับ รับจ้างทั่วราชอาณาจักรครับ
ทั้งรับจ้าง
สนใจสั่งได้ อันเท่าไหร่เนี่ยครับ
ไม่รู้อะ
ไม่ อันเท่าไหร่เขาทำขาย
1,200 แล้วมั้ง
1,200 เหรอ
แต่ก่อน 450
เหรอ โอ้โห
ไอ้ชุดแรก 450 คันนี้
เหรอ
เป็น อบต. แล้ว 1,200 ตอนหาเสียง 450
นะครับ มาดูขั้นตอนการใส่เข่งนะครับ
เข่งหมดแล้ว
ครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ